ขนมไทยหว้าหวาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองหว้าสามัคคี ตั้งอยู่ณที่ศาลากลางหมู่บ้าน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีนายสถาพรชัยกิติพรเป็นประธานกลุ่ม โดยได้มีการรวมกลุ่มแม่บ้านขึ้นมา เพื่อทำขนมเป็นของฝาก จนกลายเป็นที่มาของขนมเปี๊ยะ ที่มีทั้งหมดด้วยกัน 5 ไส้ ประกอบด้วย ไส้แกงกะหรี่ไก่ ไส้มันม่วง ไส้ถั่วเหลือง ไส้ถั่วเหลืองงาดำ และไส้มันม่วงผสมลูกหว้า ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางกลุ่มเอง อีกทั้งยังมีขนมไทยอื่นๆ อาทิ ขนมชั้น ขนมถ้วย เป็นต้น วิสาหกิจชุมชนหนองหว้าสามัคคี นอกจากจะมีขนมไทยที่อร่อยและได้มาตรฐานแล้ว ก็ยังมีน้ำลูกหว้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนได้แปรรูปจากต้นหว้า ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นที่มีในพื้นที่อยู่แล้ว ชุมชนก็ได้เห็นถึงประโยชน์ และนำมาเพิ่มมูลค่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ ปัจจุบันได้มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาร่วมสนับสนุนในหลายภาคส่วน เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในด้านการตลาด อีกทั้งยังได้แลกเปลี่ยนความรู้ เทคโนโลยี และการบริหารจัดการ รวมถึงได้เชื่อมโยงสินค้าจากชุมชนไปสู่ตลาดที่กว้างขึ้น
การที่หน่วยงานภาครัฐค่ะเข้ามามีส่วนหนึ่งในการผลักดันวิสาหกิจชุมชนหนองหว้าสามัคคีนั้นนะคะ ชุมชนของเราก็จะได้มีพื้นที่ในการ จัดจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เรามีรายได้มากขึ้น โดยปัจจุบันนะคะจะเห็นว่าพอเราได้มาเข้ามาผลักดันในจุดนี้ เราก็จะมีพื้นที่ในการวางขายสินค้าก็คือขนมอันนี้นะคะที่โชว์หน้าของคุณนะคะได้มากขึ้นนะคะ อีกช่องทางหนึ่งที่เราคิดว่าทางวิสาหกิจจะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ก็คือการช่องทางการจำหน่ายทางออนไลน์ ซึ่งช่องทางนี้จะเป็นโซเชียลทุกคนสามารถนะคะเห็นได้หมดค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับวิสาหกิจเราด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ชุมชนหนองหว้าสามัคคี ในปัจจุบันยังเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ในปัจจุบันมีหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน เข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูงานแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดต่อไปค่ะ
การที่หน่วยงานภาครัฐเข้ามาร่วมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองหว้าสามัคคีนั้น ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในด้านการตลาด อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนความรู้ในด้านต่างๆ ปัจจุบัน หากมองถึงผลิตภัณฑ์ของ ขนมหว้าหวานที่ทำการผลิตอยู่นั้น ขนมหว้าหวานของเราก็มีจุดเด่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ก็หวังว่า กลุ่มจะสามารถพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้เห็นแบรนด์ว่าหวาน ในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อีกในอนาคต
ขนมไทยหว้าหวาน ได้รับมาตรฐานอย.และได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อีกทั้งได้ถูกคัดสรรให้ได้รับรางวัลระดับ 5 ดาว จากการส่งผลิตภัณฑ์เข้าประกวด เนื่องจากผลิตภัณฑ์นั้นจะเน้นในเรื่องการรักสุขภาพ จึงไม่มีสารกันเสีย ใช้สีจากธรรมชาติ เป็นขนมอายุสั้น อยู่ได้ประมาณ 3 วัน สำหรับผู้ที่สนใจซื้อสินค้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน จะจัดจำหน่ายข้างธนาคารธกส.ทุกวันจันทร์ และหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกวันอังคาร และถนนคนเดินซอกกราวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ นอกจากนี้ยังรับทำเบรกสำหรับจัดประชุมสัมมนา หรือท่านสามารถแวะไปดูขั้นตอนการผลิตได้ที่ชุมชน ที่ตั้งอยู่ศาลากลางหมู่บ้าน ซึ่งทุกคนจะมารวมกลุ่มกันทำขนมในทุกๆวัน
แล้วก็อาชีพของพวกเรานี้ตรงนี้นะครับ มันก็ได้กลับมาตอบสนองโจทย์ของพวกเราก็คือเพิ่มรายได้กับสมาชิกในชุมชนของพวกเราเองนะครับ อย่างเช่นชัดเจนก็คือเรามีรายได้จากการแล้วเราก็มีส่วนราชการต่างๆนะครับ เข้ามาพัฒนาสูตรให้กับชุมชนของพวกเรา เรามีการสร้างรายได้ให้กับสมาชิก เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดเกือบ 20 กลุ่มอาชีพนะครับ กลุ่มอาชีพที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มขนมไทยที่เราเห็น ตอนนี้เราก็คือเราได้ออกไปจำหน่ายข้างนอก เรามีรายได้เข้ากับให้กับกลุ่มสมาชิกในชุมชนของเรา มีรายได้เพิ่มเติมจากรายได้หลักของเราก็คือการทำนา
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองหว้าสามัคคี นอกจากมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาร่วมส่งเสริมสนับสนุนแล้ว เรามีความมุ่งหวังว่าจะสามารถยกระดับความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้นได้ในหลาย ๆ มิติ และชุมชนเองก็ยังสามารถพึ่งพาตัวเองได้ และด้วยความสามัคคีกันของคนในชุมชนนั้น จึงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขนมไทยหว้าหวานขึ้น จนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จนเกิดเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน อย่างมั่นคง และยั่งยืน